เมื่อวันที่เราต้องนำศพไปฝังที่สุสาน แต่ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในนั้น ทั้งรูปปั้นที่เคลื่อนย้ายเอง และโบสถ์ที่เต็มไปด้วยปริศนาและศพเต็มไปหมด เราควรจะทำเช่นไรเพื่อจะได้ออกจากโบสถ์นี้ และมีชีวิตรอดกลับไป ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Perfect Spot กันแล้วนะ เดี๋ยวเรามากด Play เริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ไปเลย จุดจบที่สมบูรณ์แบบคืออะไร มันเป็นสถานที่ที่สร้างความทรงจำที่ดีที่สุด และในขณะที่เหลือมันเงียบมาก เป็นป่าช้าเหรออ๊บ ก็ค้นหา spot ที่สมบูรณ์แบบอ่ะ แล้วเขาก็สอนวิธีการเล่นเรามาด้วยนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเดิน ปุ่มวิ่ง เดินวิ่ง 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 โอเค ในเมื่อมันวิ่งได้ เราก็ชิลแล้วครับ จากสถานการณ์เนี่ย เราน่าจะอยู่ที่สุสานเหรอ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย เด็กผู้หญิง แล้วก็ผู้หญิง missing person คนหายเหรอ มีคนหายอยู่3คนครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า อุ้ยรูปแปะคนหายเต็มไปหมดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้นหญ้าธรรมดา ทอล์กงาน ค้นหาจุดจบที่สมบูรณ์แบบ ค้นหาจุดที่สมบูรณ์แบบ คืออะไรวะ จุดอะไรอ่ะ จะให้กูค้นหาจุดอะไรที่สมบูรณ์แบบเหรอครับพี่ ในเมื่อแมปมันไม่ได้มีเท่านี้สิ ก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน โอเค ภารกิจเดียวที่มันให้เราทำก็คือค้นหาเหรอ ดูเหมือนมันจะเป็นเขาวงกตเหรอ ให้กูหนีตัวอะไรไหมเนี่ย อุ้ย ดูรูปปั้นตรงนั้นดิทุกคน เฮ้ย เคลื่อนที่ได้ไหมเนี่ย มันเหมือนเป็นเทพผสมกับปีศาจไปในตัวนะทุกคน โอ้โห สุดๆเลยว่ะ อุ้ยดูเขาแปะค้นหาย เดี๋ยวเราไม่มีการปรับเมาส์ด้วยอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ไปฮะ เราต้องดำเนินการต่อไป อย่าขยับนะ ขอร้อง อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ แสงวิ่งวับ หยิบพลั่วจากรถ หยิบพลั่วออกจากรถ อ๋อ ในรถเรามีพลั่วด้วยเหรอ เดี๋ยวผมกรอกกลับเข้าไปที่รถก่อนนะครับทุกคน อ่ะ เรากลับมาที่รถแล้วครับ อ่ะ ได้พลั่วละ This up spot ขุดจุดนั้น โอเค เราต้องกลับไปขุดจุดที่มีแสงวิงวับเมื่อกี้นะครับทุกคน โอเค ไม่เป็นไร ได้ นายต้องการให้ฉันทำ เดี๋ยวฉันจะทำให้ โอเค ขุดตรงนี้ ไม่มีอะไรใช่ไหม นำศพออกจากรถ ฮะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วทุกคน ดูเหมือนว่ามันจะให้เราเอาศพมาฝังที่สุสานนะ โอเค ไม่เป็นไร เนี่ยมึงเป็นนักฆ่าหรือเปล่า หรือว่ามึงอำพรางคดี หรืออะไรสับสนไปหมดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาศพออกก่อนนะทุกคน โอ้ นี่ศพอยู่ข้างหน้าเรา อย่ากระดิกหัวและอย่าขยับเด็ดขาดไม่อย่างนั้นมันจะทำให้ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ไอ้รูปปั้น มันขยับได้มาอยู่ตรงนี้เหรอปกติมันอยู่ตรงนี้ไหมวะ ไม่ได้สังเกตเลย เอ้ยจริงๆด้วยแม่งขยับ ไอ้เชี่ยจากตรงเนี้ยมันขยับมาอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนโอ้ชีส อ๋อ แต่ก็ดีกลับมานะ อุ้ยเชี่ย บันไลแล้วทุกคนโอเค อุ้ย โอ้ยขนลุกเลยว่ะกลับใจบาปของคุณในคริสตจักร คืออะไรอ่ะคืออะไรภารกิจต่อไปมันให้เราทำอะไรหรอกลับใจบาปของคุณในคริสตจักรโอ้ คืออะไรให้เราทำอะไร เข้าไปที่โบสถ์เหรอ โอ้โห มึงจะกินกูไหมเนี่ยกลัวอย่างเดียวเลย ชิต แม่ง เล่นหนักจริง โอเคเข้าไปในโบสถ์ครับจริงๆด้วย โอ้ย รูปคนหายโคตรเยอะเลย ทุกคนครับระวังด้วยนะ อย่าดูครึ่งจอนะครับ มันเขียนว่าอะไร repent โอ้ย โอเคครับเดินไปพร้อมกันครับทุกคน แล้วเราก็ติด เราไม่มีกุญแจคืออะไร ให้เราทำอะไร กุญแจไม่มีจะออกยังไงอะนั่นมันคือปริศนาอะไรอะทุกคน ไม่มีอะไรให้เรากดด้วยนะดูเด้ กลับใจ เนี่ยมันล็อกอะ เฮ้ย เฮ้ยดูเหมือนมีคนอยู่อีกด้านหนึ่งเลยอะ เนี่ย กดหนึ่งครั้งแล้วมันมีเสียงแบบ เนี่ย มันเหมือนมีคนอยู่อีกด้านหนึ่งเลยโอ๊ย เฮ้ย มาไหม ฮัลโหล อึ๊บกูวิ่งใส่เลย โอ้นี่ไงกุญแจ ดูเหมือนพี่เขามาบอกเราเฉยๆนะครับว่ากุญแจมันอยู่ตรงนี้นะไอ้พ่อหนุ่ม เฮ้ย เล่นกูแล้วเกมนี้เนี่ยใช้เวลาทำเพียงแค่4 วันเองนะครับทุกคน เชื่อแต่แม่งทำมาโคตรดีเลยว่ะ โอเค ออกได้แล้วนะ โอ้โห หัวใครวะ เหมือนคนนี้เลย โอ้ยเราไม่ซ้ำหน้าเลยอะโอ้โหยิ้มด้วยหน้านี้เฮ้ยเดี๋ยวล็อกปะเนี่ย อุ้ยทุกคน เชื่อแล้วอยู่ในที่ที่แบบโคตรไม่ดีเลยอะ โอ้ย ขยับได้เหรอ อะไรวะ อย่านะ อย่าขยับกลับมาก็พอ โอเค ไปห้องถัดไปอุ๊บ เสียงอะไร เสียงอะไร เอ้ย เมื่อกี้เป็นหัว อันนี้น่าจะเป็นร่างกาย หรือเปล่า อุ้ย เสียงอะไร step step เหรอ step คืออะไรอะ ไปห้องถัดไปเลยทุกคน เฮ้ย เชี่ย ไปไม่ได้ มันมีเสียงคนพูดไว้ทุกคน เดี๋ยวมันคืออะไร มันคืออะไร เฮ้ย กลับไปไม่ได้ด้วย เชี่ย แล้วกูอยู่ในห้องนี้คนเดียว step นะทุกคน ไม่ใช่ stop แต่มันแปลว่าหยุดนะครับ มันให้เราหยุด อ่ะ หยุด หยุด โอ้ เพิ่งสังเกต เจอมีด แล้วให้เรามาผ่าเนี่ยเหรอ อุ้ย ทิ่มแล้ว อุ้ย แต่มีเลือดแล้วทุกคน มีเลือดด้วย
Nope.
กูทิ่มรัวๆเลย กูทิ่มรัวๆเลย แต่กูมีมีดแล้ว คืออะไรวะ ทิ่มแล้วเนี่ย หยิบมีด หยิบมีดแล้วก็ทิ่มแล้ว ฮัลโหล ปล่อยกูไปเถอะ เอา ปักแล้วฮะ อ๋อ โอเค เอามีดไปปักกระสอบแล้วมันจะมีกุญแจมาให้เรา เสี่ยวหลังวาบวาบเลย อย่ามีอะไรนะ อย่านะ โอเคครับ ไปห้องถัดไป โอ้ ยังไม่จบกันอีกเหรอ ทำไมโบสถ์มันยาวเหลือเกิน ตอนที่เราเข้ามามันก็สั้นนิดเดียวเองนะ อันนี้เป็นห้องที่ประมาณห้องที่4แล้วหรือเปล่าที่เราเข้ามาเนี่ยทุกคน โอเค ห้องนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรมาก หรือเหมือนจะเป็นไขปริศนาหรือเปล่า โอเค ฮะ Repent or go back อย่าหันหลังกลับไป อุ้ย ให้เราสู้เหรอ แต่ข้างหน้ามันมีรูปปั้นอยู่ครับทุกคน มึงจะทำอะไรกูไหมเนี่ย มันเป็นเหมือนสิ่งที่เชื่อได้แล้วก็เป็นสิ่งที่เชื่อไม่ได้ครับ แต่ข้างหน้ามันไม่ทำอะไร ปึ๊บ เอาละครับ กล้องล็อกแล้ว คือ โอ้ เสียงตำรวจ คืออะไรอ่ะ ตำรวจมาที่สุสานกันเต็มเลยทุกคน แต่ไม่รู้มาทำอะไรนะ ดูเหมือนว่าเราจะด้องหรือเปล่า เราตายหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย เราตายว่ะ ทุกคนดูเหมือนในเรื่องมันจะตัดจบแบบงงๆเลยว่ะ ดูเหมือนว่าเราจะตายภายในโบสถ์นั้นหรือเปล่า เหมือนว่ามันหลอกให้เราเป็นเครื่องสังเวยกับรูปปั้นนั้นปะแต่เราก็เอาศพมาทิ้งนุ้ยอยู่ดีๆ เราเข้าไปสักการะที่โบสถ์เนี่ยเราก็ตายเฉยเลย งงมาก โอเคครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกม Perfect Spot นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะ คลิปนี้ผมว่าน่ากลัวมากนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย